ครอบครัวฉันไม่เคยเสียเงินซื้อถั่วงอกเลยเพราะเรากินไม่หมดสำหรับใครที่ชอบถั่วงอกแต่ลังเลที่จะซื้อจากข้างนอกลองปลูกถั่วงอกแบบทำเองนี้สิปลูกถั่วงอกเองได้สดใหม่ดีต่อสุขภาพและง่ายสุดๆคุณสามารถดูขั้นตอนการงอกทั้งหมดได้ไม่ต้องใช้ดินแค่น้ำกับถั่วงอกถั่วงอกที่ได้จะอบอิ่มและมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของถั่วจึงปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุและเด็กและหม้อนี้ไม่ใช่หม้อธรรมดาทั่วไปออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการงอกพร้อมคุณสมบัติระบายอากาศและระบายน้ำที่พิถีพิถันผลิตจากวัสดุ พี พี เกรดอาหารจึงปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีก ชั้นล่างเก็บความชื้นไว้ส่วนชั้นบนระบายน้ำได้ไม่ว่าคุณจะปลูกถั่วงอกสีเหลืองถั่วงอกเขียวถั่วงอกดำถั่วงอกแดงหรือแม้แต่เห็ดอย่างเห็ดหอมและเห็ดนางรมก็จัดการได้อย่างง่ายดายเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวให้เด็ดถั่วงอกสดๆสักกำมือแล้วนำไปผัดกับพริกหยวกเขียวหรือทำสลัดถั่วเย็นๆก็ได้เนื้อสัมผัสที่กรอบอร่อยกว่าถั่วงอกสำเร็จรูปร้อยเท่า ใช้งานง่ายสุดๆเลยขั้นแรกแช่ถั่วเขียวถั่วเหลืองหรือถั่วลิสงที่คุณชื่นชอบในน้ำอุ่นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้ถั่วดูดซับน้ำได้เพียงพอขั้นที่สองโรยถั่วที่แช่น้ำไว้บนถาดเพาะกล้าในกระถางให้ทั่วโดยไม่ต้องกลบดินง่ายๆแค่นี้เองขั้นที่สามรดน้ำทุกเช้าเย็นกระถางมีรูระบายน้ำในตัวน้ำส่วนเกินจะระบายออกโดยอัตโนมัติไม่ต้องกังวลเรื่องถั่วเน่าหรือต้องคอยดูแลขั้นที่สี่รอ สามถึงห้า วันคุณก็จะมีถั่วงอกสดๆเต็มกระถางแล้วกระถางเดียวใช้ซ้ำได้หลายปีคุ้มค่ากว่าซื้อถั่วงอกจากร้านค้าเยอะตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัด ฮัตมากลองชิมฟรีได้เลยและหากไม่พอใจสามารถคืนหรือเปลี่ยนสินค้าได้ทุกเมื่อไม่เพียงแต่คุณจะได้สัมผัสความสุขในการปลูกผักไปพร้อมกับเพลิดเพลินกับอาหารเพื่อสุขภาพกระถางเพาะถั่วงอกที่ใช้งานได้จริงใบนี้ยังเป็นไอเทมที่ต้องมีสำหรับทุกครอบครัวที่รักการเพาะถั่วงอกอย่าลังเลสั่งซื้อเลยตอนนี้เพื่อให้คุณและครอบครัวได้เพลิดเพลินกับถั่วงอกและเห็ดโฮมเมดที่ปลอดภัยและอร่อยโดยเร็วที่สุด